บ้านคนเดียว เฮ้ยเดี๋ยว คุณไหม ฉันกำลังศึกษาอยู่แล้วฉันต้องไปใช้ห้องน้ำนะ บอกให้มึงออกอ๋อนี่ไง โอ้ยไปห้องน้ำแป๊บ อ่ะพวกมาเร็ว บุ๊ก มาขี้กัน โอ้ย ออกมาเถอะ เฮียอุบาทเฮ้ย ตกใจตัวเองในกระจก น่ากลัวนะเนี่ย เชี่ย เจเย็ดแชมโฟ โยนิกคุณแปลงหน้าแต่งหน้าใดๆบ้างฉันต้องการพวกมันสำหรับการศิลปะใช่โอเค เอา แปรงซักผ้าให้เขาเพื่อเอาให้เขาไปทำงานศิลปะ อันที่มีโคมไฟลาวาสีฟ้าใช่ อันนี้ใช่ไหม ฮันแน่ แม่ไหนอะไหนอะ นี่ไงเจอแล้ว นี่กูเจอแล้ว มันคือเสียงอะไร เอาเป็นว่าฉันเริ่มกลัวแล้วล่ะหนึ่งงานศิลป์ เลซึมโพคุณได้หาแล้วยังใช่ฉันเจอมันแล้วอ่ะ ฉันจะมารับมันภายหลัง ฉันจะปล่อยให้พวกมันอยู่บนโต๊ะจนกว่าคุณจะมาถึงโอเคให้มันอยู่บนโต๊ะ ด้านนอกมีคนฮะ เชี่ยไม่ใช่ละ เฮ้ยพวกเราหลอนแล้วนะเอ็งโม้เบา <laughs> ไม่ใช่แล้วไอ้หน้ามังกร อ่ะเอ้ยฉันลืมนำขยะออกจากครัวแล้วคุณช่วยทำได้ไหม ได้เลยครับแม่อ๋อ เชื่อเราต้องเอาขยะออกจากครัว ไม่ แต่เราต้องไปข้างแต่เราต้อง นำขยะออกจากครัวนะ ไหนขยะอ๋อขยะ ไหนอะขยะ เอ็งก็บังจังเนาะ ก็ส่วนใหญ่จะเป็นแบบเฮ้ย เหี้ยอะไรเนี่ยอะ What are you Delivery ขนาดพิซซ่าขนาดกลางคุณนะครับ ฉันไม่ได้สั่งพิซซ่านะเว้ย เฮ้ยกดสิ คุณต้องอยู่ในที่ที่ นี่คือพิซซ่าเปปเปอโรนี่ขนาดกลางคุณเสิร์ฟแล้วเอ้า จู่ๆสนทนาก็เงียบฮะ เอ็งเอาไปทิ้งก่อนสิเอาไปทิ้งก่อน เอาไปทิ้งก่อนไปเอาไปทิ้งก่อนนั่นน่ะเอาไปทิ้งตรงนู้น เอา ไป แล้วมันจะให้เราไอ้นี่ทำไมวะ โอ้ยพิซซ่า ใช่จริงด้วยให้ทิ้งขยะ เกมกากเกมไม่บอกเราอะ ฉันไม่รู้ว่าอะไรเกิดขึ้นในคืนนั้นแต่รู้สึกไม่สบาย ออกมาได้แล้วโอ้โหเว็บอย่าง พิซซ่ามันต้องอร่อยมากแน่ๆ นิวเคลียร์ของคุณแต่โอ้โห อะไรวะเอา โอ้ยเฮ้ยกินได้กินได้มันกินโอ้ยนะโอ้ย กินเลยกินเลย จะดูทีวีดูทีวีเฮ้ย โอ้ย ฉันเรากินมันหายอะไรวะ โอ้ฉันทำไม่ได้แล้วอ่ะ ขอไปเอาปากกาพรุ่งนี้ได้ไหมโอ้เอามาให้ในวันพรุ่งนี้ เอา ขอโทษด้วยนะคุณช่วยรดน้ำ ต้นไม้ในสวนหลังบ้านของฉันที่อยู่ใกล้หน้าต่างได้ไหม ฉันต้องทำไหมใช่ เอา โอ้โห ช่วยกันรดน้ำหน่อยดิ ฉันรดน้ำ เข้ามาเข้ามา เข้ามานั่นแหละคือทำไมมันเจ๋งงี้วะ คือเราต้องอ่านหนังสือ อ่านหนังสือแบบทุกคน เครื่องวัดสถานะการไหล อ่านหนังสือ อ้าวอ่านหนังสือจนหลับไปเลยนอนละทุกคน ไว้เอ้ยตีหนึ่ง นาฬิกา เอาเชื่อมันเล่นมุกนี้ตลอดเลยอ่ะฉันลุกขึ้นไปเพื่อเอาน้ำจากตู้เย็น โอ้ยมันเล่นมุกนี้ตลอดเลย ดูมันดี ดูเสียงเพลง ดูแล้วดูมีให้ซ้อม ไอ้ปัญญาอ่อน เราต้องคานตามไปเหมือนต้องปรับแสงเยอะกว่านี้แล้วสิ โอ้ยแสบตา แสบตาโอ้ยโอ้ยโอ้ย เปิดดิเปิดเปิด ไปหนีหนีขึ้นหนีหนีไปฉันจะหนีแล้วฉันไม่อยู่แล้วฉันไม่อยู่ มีคนเคาะที่ประตูด้านหลังอะ ใครเคาะวะ ใครวะ เฮ้ย อย่าไป เอาแต่เราจะไป เฮ้ยพวก ผมชื่อเด็กชายสบายดี <laughs> ชื่อมันใครเลย คุณกำลังทำอะไรสวนบ้านของฉัน เฮ้ย พวก สวัสดีเด็กชาย คุณสามารถปล่อยให้ฉันเข้าไปได้ไหม เอ้ามันรู้ได้ไงว่าเราเป็นผู้ชาย คุณคือใคร ฉันคือเพื่อนของคุณ ฉันหนีก่อนหนีก่อนอย่าเพิ่งนากับมัน อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งพวกอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเราต้องไปแอบก่อนเราต้องคุยกับมันระยะไกล เราต้องหนีกับมัน เราต้องซ่อนฮะ ฉันรู้ว่าคุณชอบพิซซ่า คุณหมายถึงอะไร ฉันได้ซื้อมาเพื่อคุณโดยเฉพาะตรงตามสไตล์ที่คุณชอบ ปานกลางพร้อมเปปเปอโรนี่ เฮ้ย ไปไกลฉันจะไปโทรหาตำรวจ โอ้ ฉันเห็นแล้วว่าเป็นอย่างไร คุณคือเพื่อนปลอม เฮ้ย เราห้ามคุยกับเขาเด็ดขาด แต่ในชีวิตจริงเราไปคุยแล้ว ฉันไม่ชอบเพื่อนปลอม เฮ้ย โอเค ตอนนี้เราหนีเรียบร้อยแล้ว <laughs> XD XD เขาจะได้ยินฉันหากฉันโทรตำรวจในเวลานั้น ดูเหมือนเราต้องไลน์หาแม่ละ แม่ เออ โทร เฮ้ย โทรหาแม่ ตอนนี้ โทรหา ตอนนี้ โทรหา199911มีคนอยู่ในบ้านอะไร ไปซ่อนในห้องของคุณ ฉันกำลังเรียกคุณ99911ตอนนี้ เฮ้ย ก็ต้องลองแล้ววะ เฮ้ยพวก เอารอชีวิต เอาอะไรวะ